ดีนะครับวันนี้พามาที่สถานีขนส่งสายใต้พอดีมี น้องคนหนึ่งในช่องบอกว่าให้พี่มาถ่ายที่สายใต้บ้างวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาที่สายใต้ใหม่ก็เลยแวะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งรถสายใต้นี่ก็เป็นรถที่มีความสวยงามนะครับในส่วนตัวมีความชอบหลายๆคันหลายๆบริษัทเลยเฉพาะในเรื่องของไฟประดับรถโดยกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดไฟประดับกันไฟท้ายที่เครื่องหรือว่าไฟ ด้านหน้าไฟห้องโดยสารต่างๆนี้จะสวยงามเลยที่ชอบก็ มีพวกกรุงสยาม โชคอนันต์อันนี้ก็สวยนะ รถราชาก็สวย สวยหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนค่ำด้วยถ้าถ้าได้มีโอกาสอยู่นะครับตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศตอนเย็นๆรถกำลังเข้าเทียบท่าก่อน โชคอนันต์ระนองไปแล้วฮะ เปลี่ยนช่องนะ ด้านนี้ก็จะเป็นคาดเหลืองสมบัติทัวร์มีกรุงเทพ สมุยภูเก็ต แล้วก็ระนองส่วนคาดชมพูก็สุราษฎร์ ภูเก็ตนะเรียงรายกันไป ยี่สิบสี่ที่นั่งกับปรับอากาศพิเศษ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น โชคอนันต์ทัวร์นะครับระนองสุราษฎร์นครศรีราชาทัวร์นะ สยามเดินรถ นี่ย้ายมาอยู่ด้านหลังนะครับของสายใต้ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงยี่สิบเอ็ดดวงอาทิตย์ก็ยังไม่ตกนะยังร้อนอยู่ประมาณ ชั่วโมงครึ่งน่าจะ เริ่มฟ้าสวยแล้วครับ กรุงเทพสงขลาสยามเดินรถ เดี๋ยวเรามาดูรถ ลง เนินลูกระนาดดูช่วงล่างดีกว่าสายใต้ใหม่นะครับวันนี้อยู่สายใต้ใหม่ รถเจ้าฟุกหรือเปล่าวะไม่ใช่คนละคันกัน คุณป้าบนรถไหว้พระอย่าเลย เดินทางปลอดภัยทุกคน อันนี้จะเป็นรถทางตรังสงขลาสตูล ทางกระบี่ เดี๋ยวอยู่ฝั่งนี้นะฮะ วิกไนท์กรุงเทพภูเก็ตครับผมคันใหม่นะฮะ สแกนเนียสิบห้าเมตร
รถเที่ยวต่อไปนะครับที่ท่านมารับผู้โดยสารนครปฐมสุราษฎร์ สองสมุย รถออกสมุยสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที รถออกสมุยเข้าจอดชานชาลา สามสิบสี่ ชานชาลาสามสิบสี่ ไปชุมพรสระบุรีและศรีนคร เตอ ปุระบุรีสุขสำราญตะกั่วป่า
ภูเก็ตภูเก็ตลิกไนท์ทัวร์ ว้าว หาดใหญ่หาดใหญ่บขสหาดใหญ่ ภูเก็ตครับภูเก็ต ลิสมบัติทัวร์ วี ไอ พี ยี่สิบสี่ที่นั่งสามสิบแล้วคันนี้ กรุงเทพหาดใหญ่ศรีสยามครับผม มีลูกค้า วี ไอ พี อยู่บนรถชั้นล่างด้วยนะ บขสครับ เกาะพะงันเกาะพะงัน กับกรุงเทพกระบี่ลิกไนท์สวยงามสีสวยมาก สีแจ่มครับสีแจ่ม